โปรโมชั่นพิเศษนะคะ กับชุดแต่งหล่อๆให้รอบคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้ำฝนเซลมิตซูนะคะ น้ำฝนก็มาอยู่กับรถมิตซูไทรทันนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Ultra เกียร์ออโต้ค่ะ สีเทานะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันค่ะ และมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หล่อดุดันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ
วันนี้น้ำฝนจะพามาชมรถพร้อมชุดแต่ง HAMER หล่อๆรอบคันกันนะคะ คันที่น้ำฝนมารีวิววันนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Ultra เกียร์ออโต้สีเทานะคะ ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะบริเวณด้านหน้ารถน้ำฝนได้ตกแต่งด้วยกันชนหน้าแบบเหล็กของ
ค่ะ
HAMER ให้ค่ะ ด้านข้างน้ำฝนได้ตกแต่งเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำมีหมุดเท่ๆให้ด้วยนะคะส่วนล้อแม็กน้ำฝนได้ตกแต่งเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วให้นะคะ ยางแม็กซิสขนาดยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปดมีลายให้เลือกมากกว่า
มี
สิบ แบบ สามารถเลือกลายได้นะคะบริเวณด้านข้างน้ำฝนได้ตกแต่งแผงกันกระแทกสีดำบริเวณประตู
คะ
สี่ ชิ้นให้ด้วยนะคะ น้ำฝนตกแต่งบันไดเหล็กด้านข้างของ HAMER ให้ค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคาแข็งแรงสามารถใช้งานได้จริงนะคะบริเวณด้านหลังกระบะนะคะ
คะ
น้ำฝนได้ติดตั้งเป็น roll bar เหล็กของ HAMER เป็นแบบแขนยาว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะส่วนของกันชนท้ายน้ำฝนได้ติดตั้งเป็นกันชนท้ายเหล็กของ
ใน
HAMER มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลาถอย พร้อมหูสีแดงสำหรับลากจูงให้ด้วยนะคะ และน้ำฝนได้ตกแต่งเป็นสติกเกอร์หล่อๆรอบคันให้ค่ะ มีลายให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ แบบนะคะ สามารถเลือกลายได้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แต่งชุดแต่งหล่อๆให้รอบคัน ออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้สำหรับใช้งาน ทักหาเซลล์น้ำฝนได้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ แปด แปด หก แปด นะคะโปรโมชั่นดีๆ
โปรโม
อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้ด้วยการจองออนไลน์ น้ำฝนมีทีมงานไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่ พร้อมส่งรถฟรีทุกจังหวัดเลยนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ อาชีพเกษตรกร ชาวไร่ชาวสวน อาชีพค้าขาย พนักงานบริษัทหรือธุรกิจส่วนตัว สามารถออกรถได้นะคะ
ปรึกษา
เอกสารสำหรับจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีเลยนะคะ น้ำฝนยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถทักหาน้ำฝนได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ น้ำฝนมีบริการส่งรถให้ฟรีทุกจังหวัดค่ะสำหรับวันนี้น้ำฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ